บนตัวปราสาท
โดย
ใช้ถ้อยคำที่หยาบคายค่ะ
ในคลิปเราจะเห็นเลยว่าผู้หญิงคนนี้
ยังยืนอยู่ในเขตแดนประเทศไทยนะคะ
เพราะ
คือถ้าจะเข้าเขตกัมพูชาเนี่ยจะต้องเดินลงไปด้านล่างก่อน
แต่เมื่อผู้หญิงคนนี้เกิดโวยวายเสียงดัง
ทหารกัมพูชาเป็น10นายเลยก็กรูกันเข้ามาตรงจุดนี้
แล้วกลายไปว่าไปเชื่อผู้หญิงคนนี้ด้วยการชี้ให้ทหารไทยกลับขึ้นไปเป็นตัวปราสาท
ทั้งที่จุดนั้นนะคะทหารไทยต้องยืนสังเกตการณ์เพราะว่ามันเป็นพื้นที่ปราสาทตาเมือนธมของไทย
ฝ่ายทหารไทยพยายามจะชี้แจงว่านี่เรายืนอยู่ในเขตแดนไทยนะ
แต่หญิงกัมพูชาคนนี้ยังด่าไม่หยุดค่ะ
และทำให้กำลังทหารชุดประสานงานของทั้งไทยกัมพูชาต้องมารวมตัวกันที่จุดนี้ เป็นภาพปรากฏแบบนี้ไอ้ดูอีกทีสิ
ผมไม่ได้ลงไป
จุดเริ่มจริง
นี่ผมยืนอยู่ตรงนี้มันสุดเขตตรงนี้ต้นไม้ต้นนี้ ได้ทำไมยังไม่ได้ เขตต้นไม้มันเขตต้นนี้ทำไมยังไม่ได้ ชี้หน้าใครคุณชี้หน้าใครแล้วคุณชี้หน้าใคร เรื่องของคุณนี่กัมพูชาคุณก็ลงไปดิ ไม่ชี้หน้าผม คุณชี้หน้าผมทำไมล่ะ โอ้ผมคุยดีๆแล้วเมื่อกี้อ่ะ ผมยืนตรงนี้แหละทำไมล่ะ ผมไม่ได้ลงไป ผมไม่ได้ลงไป
นี่ฮะ คือต้นขี้เหล็กตรงนี้
นี่ผมยืนอยู่ตรงนี้
ฐานไทยนายนี้
ตรงนี้ต้น
ก็ยืนอยู่เป็นประจำ ก็อยู่ในเขตไทยก็เฝ้าประจำการ
ค่ะ
จู่ๆผู้หญิงคนนี้มาชี้นำบอกให้ขยับขึ้นไปบนตัวปราสาทนี่แดนกัมพูชา จู่ๆฝั่งทหารกัมพูชามาเป็นร้อยเลยกรูก็เข้ามาแล้วทำไปทำตาม แล้วกลายเป็นเหตุอย่างนี้ อีกมุมจากเฟซบุ๊กเกษตรเมืองช้างมุมไกลออกมาเห็นว่าหญิงกัมพูชาเนี่ยชี้หน้าด่าทอเจ้าหน้าที่ทหารไทยไม่หยุดทีเดียว ทหารกัมพูชาล้อมรอบ ทหารกัมพูชาบางนายประชิดตัวทหารไทยปัดมือและชี้ให้ทหารไทยถอยออกไปมีการปะทะคารมกันเสียงดังด้วย นี่ฮะอีกมุม ก็เห็นชัดเจนว่าทหารกัมพูชาดึงแขนและผลักอกทหารไทย กระทั่งสถานการณ์เริ่มตึงเครียดเมื่อทหารสองฝ่ายประจันหน้า สุดท้ายฝ่ายทหารกัมพูชายอมจะดึงตัวนักท่องเที่ยวผู้หญิงคนต้นเรื่องเนี่ย
ให้เดินกลับเข้าไปในเขตกัมพูชาค่ะ
และทหารกัมพูชาบางนายก็พยายามจะเข้ามาคุยไกล่เกลี่ยกับทหารไทยเป็นภาพนี้
ยังไม่จบยังไม่จบ
ไม่จบไม่จบ
และ จุดสำคัญมันมาเกิดเรื่องตรงนี้ท่านผู้ชม แม้ความพยายามจะไกล่เกลี่ยมันก็เกิดขึ้นแต่ก็มีฝั่งทหารกัมพูชาไม่ถอยกลับไปในที่ตั้งของตัวเอง
แม้ว่าฝ่ายทหารไทยจะแจ้งให้ถอยนะคะ
แล้วเมื่อปะทะคารมกันสองฝ่าย ฝ่ายทหารไทยได้ยินเสียงภาษากัมพูชาพูด แปลเป็นภาษาไทยว่าหลบไปจะตั้งปืน พอพูดคำนี้ ชุดประสานงานฝ่ายไทยก็เลยต้องบอกให้นักท่องเที่ยวชาวไทยที่มายืนดูเหตุการณ์ให้หลบออกไป และทหารก็ต้องช่วยอพยพพานักท่องเที่ยวออกจากพื้นที่ปราสาทเร็วที่สุดเพื่อความปลอดภัย ไอ้ตรงนี้แหละที่มาส่งเสียงว่าหลบไปจะตั้งปืนเนี่ย
เอาแล้วครับ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
เนี่ยให้ไป ถ้าไม่หยุดขึ้นมาผมจะเอาคนผมขึ้นมา เข้าใจไหม
3 เหตุผลทำไมต้องมี topper รุ่น Prime ไว้ครอบครอง เป็นอีกหนึ่งสิ่งนะคะที่รู้สึกว่าลองแล้วอยากจะให้
พี่เอา ผู้สารของกัมพูชาด้วย ผู้สารของกัมพูชา คุยครับ มึงดันมาเลย มึงเดินกลับมาเลยครับมันไม่ลงไป
ไทยเนี่ยอยู่ข้างบนเขมรอยู่ข้างล่าง
ท่องเที่ยวครับ
นั่นแหละฮะ ก็เห็นว่าในคลิปของผู้ใช้ TikTok รายหนึ่ง หลังมีเสียงทหารภาษากัมพูชาว่าพูดว่าหลบไปจะตั้งปืน ทหารไทยส่วนหนึ่งก็วิ่งขึ้นมาบนตัวปราสาท เพื่อจะพานักท่องเที่ยวออกจากตัวปราสาทเพราะมันใช้คำว่าหลบไปจะตั้งปืน
หลบไปจะตั้งปืน
อีกส่วนหนึ่งกับฝ่ายปกครองยืนตั้งแถวบริเวณหน้าด้านบนตัวปราสาทท่านผู้ชมฮะ อีกคลิปหนึ่ง ก็จะเห็นต่อเนื่องไป
ถอยไปถอยไป
ดู
ถอยไป